สวัสดีครับนานาก็กลับมาอีกแล้วครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่หละครับผม ดื้อครับ ดื้อจริงๆครับคนเราเนี่ยคือ นานาทุกท่านนะครับ ที่ทักไปสอบถามบอกว่า อย่าเข้ามาครับปลาไม่กิน <laughs> ปลาน็อกน้ำครับ แล้วก็มีหลายท่านที่สังเกตว่า มันใช่น็อกน้ำเหรอทำไมมันตายเรื่อยๆทุกวัน หรือว่าจะโดนยาหรือโดนสารเคมี อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่า เนี่ยครับดูครับ ดู เลย ไม่มีคนเลยครับ ขนาดว่าตอนนี้จะ9 โมงแล้วนะครับ คือ <laughs> เราอาจจะรู้ชะตากรรมตัวเองคร่าวๆแล้วนะครับนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ดูบรรยากาศครับ เรา เรื่องตัวปลาเราไว้ทีหลังครับ แต่ตอนนี้ เราเน้นเสพครับพักผ่อน ผมว่าเป็นอีกอ่างหนึ่งที่บรรยากาศ ดีมากครับ สวยมากเลยอ่างวันนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆครับ แดดไม่ค่อยจัดเข้าทางเราเลยครับ เย็นสบาย ก็ปลาไม่กินก็นั่งเสพบรรยากาศจิบน้ำกันไปชิวๆครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนของเรา อย่าไปซีเรียสกับตัวปลามากนะครับนะขอแค่ว่า เราได้ออกหมายมาเสพธรรมชาติบ้าง พักผ่อนจากงานที่ทำ เหนื่อยล้ากันมา หลายวันนะครับ บางท่านก็ทำมาทั้งอาทิตย์ หรือเดือนไหนอาจจะว่างแค่วันสองวัน ถ้าเราไปโฟกัสที่ตัวปลาแล้วมาแล้วไม่ได้ปลาอีกก็ยิ่ง เครียดกันไปใหญ่ครับ ไม่ใช่เป็นการพักผ่อน โอเคครับ เดี๋ยวไงผมขอตัวตั้งของก่อนแล้ววันนี้เราจะไปเสพอาการทุ่นกัน ถ้ามีอาการครับถ้าได้เห็นตัวนะ โอเคครับผม โอเคครับนะฮะเดี๋ยวเก็บปลาเน่าไปทิ้งกันครับลดกลิ่นที่เราจะนั่งนี่สักนิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยว เซตทุ่นครับไปดูอาการทุ่นกันครับ ว่าวันนี้ เราจะได้เห็นตัวไหมนะครับ นี่ครับนะ เดี๋ยว ให้ดูสภาพรอบๆก่อนครับ นี่ปลาน็อกครับผม เดี๋ยวผมจะไล่เก็บก่อนนะครับ ลดกลิ่นนิดนึง นี่ครับ ก็ ปลาค่อนข้างตายเยอะนะครับ ท้องฟ้าเป็นขีดอะไรไม่รู้ครับนะ สวยงามครับ วันนี้วันชิวๆของเราจริงๆ นี่ แน่ปลาออกมาต้อนรับหนึ่งตัวครับ <laughs> โอเคครับนะ ผมก็ตั้งของผสมอาหารเซตทุ่นอะไรเสร็จหมดละ วันนี้ผมจะตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ เมน 10 ปอนด์ชิงหน้า 8 ปอนด์นะครับ ตะขอจินุไร้เงี้ยงเบอร์ 1ครับผม ก็คือจะตกให้กินนั่นแหละครับ แต่ว่าเราใส่ไร้เงี้ยงเผื่อมันเกี่ยว เพราะว่ารอบที่แล้วครับ เราตั้งใจมาตก แต่ว่าเข้าปากแค่ตัวเดียวครับ นอกนั้นก็เกี่ยวหมดเลย เดี๋ยวไงวันนี้ลองดูกัน โดนโฉบครับ น่าจะปลาบ้าแน่นอนในแบบนี้ ว่าแล้วครับ มาทุกครั้งปลาตัวแรกเราต้องเป็นแบบนี้ตลอดครับนะ โอ้ย เหมือนกับมันรู้ครับ ว่ากินของเราแล้วจะรอดอะ <laughs> ปล่อยไปโตแล้วนะ ปลาไซส์ปลาเป็นชนิดปลาที่จะโตได้อีกเยอะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเล่นตะขอเล็กกันนะครับ ตะขอมีเงี่ยงอิซุมา โอ้โห ปลานิลเล็กครับ เล็กมากๆ โอ้โห ปล่อยอีกแล้วครับนะ ถือว่ามีอาการนะครับแบบนี้ โอเค ถอนสวยๆครับนะ ไซส์นี้เข้าครับ ปวดหัวครับแบบนี้ <laughs> ทำไมไซส์ที่เข้ามันเป็นไซส์นี้ล่ะ โอ้โห กระชังจะได้ลงน้ำไหมเนี่ย ไม่โดนครับ ปลาเล็กน่าจะเข้าครับ ลงไปนี่มีอาการแทบทุกไม้เลย อ้าว เกี่ยวครับนะ กะจะเปลี่ยนอาหาร เต็มตูดครับนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยแต้มแรกของเรามาแบบนี้อีกแล้ว เต็มตูดครับ โอ้ย ไม่ทันได้ดูครับนะ อาการดีไม่มีตัวนะ เกี่ยวแล้วครับนะ คือทุ่นไม่ดิ้นเลย มีไซส์ซะด้วย เกี่ยวคีบตรงข้างนะครับนั่นนะ ถอนสวยๆนะครับ ก็เล่นไม้ตาย 45 มันติดไปหลายไม้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเล่น balance ระยะ 36 นะครับ ตอนนี้ลมก็ไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวยังไงลองดูอาการกัน วัดไม่ค่อยโดน มันเซ็ตตัว ตอกลงไปครับ เวลาเรารอวัดมันไม่ตอกอย่างนี้ล่ะ ถอน อาหารน่าจะหมดแล้วครับ โดนครับนะ มีไซส์นี้จริงๆด้วย โดนหางด้วยนะครับ ลงไปก็มีอาการแล้วนะ ปลาเล็กน่าจะเยอะ <laughs> หลุดแล้วนะ ตัวเล็กเหมือนเดิมเลย ขอตกอีกทีลูก เป็นปลาเล็กทั้งนั้นครับนะ ลำบากเลยระยะ 36 ไซส์เดิมครับนะ มีแต่ไซส์นี้จริงๆครับ ปลาเล็ก โอเคครับนะ วันนี้ก็หมดเวลาตกกันละ ก็พอมีอาการทุ่นให้ได้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนมากเป็นปลาเล็กนะครับ ก็เท่าที่สังเกตนะครับ ไม่ใช่ว่าปลาไม่กินนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนมาตกครับ ปลาก็เลยไม่เข้า เพราะว่าน้าๆที่อยู่ตรงต้นฉำฉาครับ น้าๆหน้าดินเขาอยู่กันตรงนั้นนะครับ คือเขามาถมอาหารทุกวันนะครับ ก็คือปลาที่เขาตกหน้าดินมันก็เข้าจัดอยู่นะครับ ก็กินเรื่อยๆครับ แต่ส่วนเรานี่นานๆไหนจะมีปลาผ่านมากินนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาตกครับ แทบไม่มีคนเลย ผมนั่งวันนี้ ชิงหลิวมีผมคนเดียวครับวันเนี้ย ก็เลยตามสภาพครับน้าๆ ก็วันนี้ก็คงไม่ส่งผลงานแล้วนะครับน้าๆ เพราะว่าปลาก็เป็นปลาเล็กทั้งหมดครับ ผมปล่อยไปหมดละ ก็ถือว่าเรามาเสพบรรยากาศ เสพอาการทุ่นนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วทริปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ